หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้านยำครกจกกีนะ กับสถานที่ใหม่นะ เป็นที่ประจำนะ น้องบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่นะ เดี๋ยวดูวัตถุดิบก่อนนะครับ นี่ นี่เป็นวัตถุดิบทางร้าน น้องบรีดนะ วันนี้เจ๊กกี้มาทำงานอีกแล้วนะครับ นี่ มันก็จะประมาณนี้ นี่ อันนี้เป็นไม่ปลาร้าเหรอครับ
ใช่
นี่น้ำตาลเคี่ยว เอ้ย น้ำตาลปั่น
ใช่
สูตรพิเศษนะ
สูตรดึกดือ
สูตรเลยนะ
สูตรดึกดือ
สูตรดึกดือนะ
หนึ่งสอง
อันนี้เป็นแบบไม่ปลาร้าเนาะ
ไม่ปลาร้าค่ะ
โอ้พี่เอาหนูไปลงไปใน TikTok คนดูเป็นหมื่นเลย หลายหมื่นเลย
ลงอันไหนวะ
ฮะ
คลิปไหนอะ
คลิปเทศกิจไล่อ่ะ
หรอ จะลงแล้วหรอ
<laughs> ลงละ คอมเมนต์เพียบเลย
เม้นด่าหนูหรอ
เทศกิจ เทศกิจรับไปครับ บีบน้ำปลาท่าใหม่ บอกว่าบีบน้ำปลาท่าใหม่
มันไม่ได้สูตรหนูใครจะบีบท่าตีลังกาก็บีบไป
เออ
ของหนูได้ยัง
ยังรู้รอต่อไปค่ะ <laughs> มันพ่อพี่มาแล้ว
เออ
ไปซักผ้ามาแล้วก็ให้น้องอายไปเล่น
นี่
รอแป๊บนึงนะลูก ขอกินน้ำก่อน
นี่
งั้นโอ๊ตชิมหน่อยลูก
โอชิม
โอเคไหม
โอ้ยบินเต็มเลยอ่ะ
มีขายดี
วันนี้เปิดร้านมาบินเต็มเลยนะ
โอเคนะ
อ่ะถึงคิวพี่ละเออ
เอาอะไรข้างหลังเลย
แค่นี้ก่อนเด้อ
อืม นี่เป็นยำหอยแครง
ที่มาไม่ทันจกกียกร้านเหมาไปสามชุดเมื่อกี้
เหรอ
ลูกค้าผู้หญิงมาจาก แปดริ้วนะ
อ๋อที่ว่านัดไว้นะ
อืม
เล่นจกกียกร้านไปสามชุดเลยนะ
ใช่ น้องบอกเดี๋ยวมามั่ง ไม่พอนะยกรถช่วยหนูด้วยนะ
ยกรถเนี่ยเหรอ
เออปีนไม่ทัน แกงกันเป็นหนึ่ง
เอาไปขี่ขึ้นมาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ไม่เป็นอย่างที่คิด มันก็ช่วยทุ่นแรงได้แต่มันก็ต้องมีคนผลักช่วย หนูกล่องยกตีกล่องจกตี
อ๋อ
กล่องได้ไหม มีเก้าอี้นะตัวเองดึงไปนั่งได้นะตัวหนึ่ง
ทำไมไม่ยกออกมาให้เขาอ่ะ
ดึงได้เลยตามสะดวกค่ะ ลูกค้าดูแลตัวเองร้านนี้ค่ะดูแลดูดูแลแม่ค้าด้วยลูกค้าบางท่าน แม่ค้าเอาตัวไม่รอดไง
ทำตัวเหมือนบ้านตัวเองไปเลยนะ
เออ คิดคิดซะว่าบ้านตัวเองค่ะ
อันนี้น้ำยำอะไรเนี่ยจกกียกร้านเหรอ
เกียกร้าน
อืม โหวันนี้ออกรัวๆเลยจกกียกร้าน ทัพพีทัพพีของเขายืมไม่คืนเลยนะ
เขาเขายังไม่ทวงไง
<laughs> หักหมดเหรอ
หักหมด
นี่เจ๊กีวันนี้มาสวยเลย
สวยไหม
สวย
เมื่อวานประหลาด
เมื่อวานอะไรนะ
เมื่อวานเจ๊นะไอ้เจ๊ เจ๊น้ำแกบอกว่าเจ๊แต่งตัวเหมือนนางเงือกเลยเนาะเออ
ใคร
เจ๊น้ำระยำอ่ะ ใช่ปะ
น้ำน้ำระยำ
ได้
พี่ทิพย์ปะเหรอ
เออพี่ตีบอ่ะ
เขาว่าไงนะ
หนูแต่งตัวเหมือนนางเงือก
<laughs>
หนูบอกไม่ได้เป็นนางเงือกนะคะ หน้าเมือกเฉยๆยำสู้ชีวิตมากยำร้านหนู
นี่ ยำรันทดครับ
ลูกค้าก็เอาได้ไม่เยอะ เหมือนยำร้านอื่น แม่ค้าช้าลีลา
มาตั้งนี่ นี่จกกียกร้านมาแล้วเดี๋ยวดูมีไข่ปลู ปลาเซียว อันนี้อะไรนะฟองน้ำเหรอ
ฟองน้ำ
<laughs> ไข่แมงดานะครับ
กันไกลหนู
ตามด้วยไข่หมึกนะ ชุดนี้ห้าร้อยบาทนะครับ ตามด้วยไข่แดงหอยแครง ไข่แดง จุกๆไปเลยนะครับ นี่นะ กุ้งสด ปูม้าเอายางหมูยอ
หมูยอ ปลาหมึก
ปลาหมึก ปลาหมึกสุกนะ
ดิบก็ได้นะคะ
ฮะ
ดิบก็มี หมึกดิบ เล็บมือนางนะคะ
อันนี้เล็บมือเธอนะ ไม่ต้องเอานิ้วเธอลงมานะ
อร่อยแน่
แล้วก็ตามด้วยหอยนางรมนะครับ หนูลืมปูม้าเปล่า
หนูไม่ลืม
อุ้ยปูตัว
ปูม้ายังแกะไม่ทันเลยวันเนี้ย
ปูตัวเบลเลอร์เลยอะ
ไปประชุมเพลิงเขาเขามา
ไปประชุมเพลิง
ใช่
เรื่องที่เก่าเหรอ
เรื่องที่เก่า
สรุปเขาว่าไงครับ
เขาก็ไม่ให้
ไม่ให้นะต้องขายนี่ตลอดนะ
หนูทำยังไงหนูจะขายได้วันวันละพันกระปุก
วันอะไรนะ
วันละพันกระปุก หนูทำไม่ได้หนูอยากรวย
หนูให้น้องโอ๊ตยำคู่ดิ นี่
เราเอาแบบนี้ดีกว่าเนาะเขาจะได้กินฝีมือเรา ลูกค้าแหละ
นี่
ยกร้านไม่ปลาร้านะ
ไม่ปลาร้าออกรัวๆ แหมวันนี้ชุดสวยนะดูตำหัวกระพือเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ยกยกร้านออกจากกี่สิบชุดแล้วนะเกือบ
สิบชุดแล้วเหรอ
เกือบแล้ว
โอ้โห ปังไม่ไหวแล้ววันนี้
มาได้แล้วห้าพันกลับบ้านมา
ฮะ
ขายได้แล้วห้าพันกลับบ้าน
แล้วทำไมต้องบอกด้วยอ่ะ
มักน้อยไง
<laughs> เรียกเจ๊กุ้งมาเจ๊กุ้งอ่ะไม่มาหลายวันละ
เออแกสบายดีหรือเปล่า
ลองถามไม่ถามเข้าไปเดี๋ยวแกก็ตอบมา
เจ๊กุ้งสบายดีไหมคะ พอดีช่วงนี้หนูขาดลูกค้าค่ะ
<laughs> เรียนเชิญนะเจ๊กุ้งนะ แม่ยกแม่ยกจกกีนะครับ
เยี่ยมมาก
จมูกเขาทำหรือเปล่าไม่รู้นะ จกกี
จ้า
จกกี
จมูกทำเปล่า
ทำพ่อ
ทำเปล่า
ทำ
ทำ
มันทำ
หนีไปตีใครไม่ได้ดิ
โอ้ตีได้บิดได้ มาสี่อย่างเงี้ย
<laughs> มาสิ
อืม
นี่น้องโอ๊ตแม่น้องโอ๊ตชิมไม่ปลาร้า
หนูเช็คก่อนไง
อ๋อหนูเช็คก่อน
ว่ามันรสชาติเดียวกันไหม
เอาโอ๊ตชิมโอ๊ต อาจารย์
ครูตุ้ยนะเนี่ย
ฮะ
น้องโอ๊ตเป็นครูตุ้ย
ครูตุ้ยนะ ไปผวนกันเอาเองนะครับ
โอเคใช่ไหม
ไม่โคอ่ะ
อาจารย์เทคโน
หนูต้องเปลี่ยนทัพพีใหม่นะทัพพีมันเล็กอันนี้ขโมยทัพพีร้านกุ้งเต้นมา ของเจ๊กี้หักไปหลายวันแล้ว
โนที่ไหน
ซื้อมาแล้วนะแต่ไม่ได้หยิบขึ้น
เทคโนชลบุรี
เขาสอนอ่ะ
อืม
หนูลืมทุกวันเลยไม่รู้ว่าหนูต้องกินน้ำมันตับปลาไหม
สงสัย
เออ
อืม มันจะได้เลิกโง่ไง ลืมลืม ยกทียกร้านหนึ่ง
จกกียกร้านอีกแล้วนี่นะ อันนี้แบบปลาร้าเหรอ
ปลาร้าค่ะกุ้งสด
กุ้งสดปลาร้านี่
ของของคุณบุ๊ก คนไหนคุณคุณบุ๊กคะ ไอ้กุ้งสดนี่ใส่น้ำไปเลยไหม อันนี้ราดเองได้เลยนะเหมือนกันเลย
ของน้องถึงยัง
ยัง
ยังอ่ะ
ไปหาไอไอก่อนไอ้อีกตั้งสามทีเดี๋ยวมาไปหาไอไอนะ
มา อืม
นะนี่เป็นจกกียกร้านันะครับเมนูนี้ห้าร้อยบาทนะ
อะไรดีคร บ อันนี้ไม่ใช่ไปแล้วเมื่อกี้นี้
นะ อ๋อไปแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
นะ วันนี้หนุ่มเมืองชล Channel YouTube นะพามา ตะวันเลยนะบินเต็มเลยนะครับวันนี้นะ
อีเจ๊กีทำชา
ฮะ
เจ๊กีทำชา
ไม่ใช่หรอกลูกค้า
ทำชาจริงๆ
ลูกค้ามาเร็วอะดิ
วันนี้ยังไม่เห็นจอดเด่นลูกค้า พาหนูเข็นรถเหมือนเมื่อวานอ่ะ
เหรอ ลูกค้ากี่คน กี่คนช่วยกันอ่ะ
ห้าคนได้มั้ง
<laughs> คน
ได้แล้วนะพี่ของพี่
แหมวันนี้พี่หนุ่มมาไม่ทันนะหมายได้ช็อตเด็ดอีก
รอเลยเหรอคะ
ไม่ได้ช็อตเดียวพี่ต้องช่วย
พี่ต้องช่วยเหรอ
เออ
เอาไข่ปลา
ลูกค้าจดหรือยังเอ่ย
แยกน้ำยังไม่ได้จด
จดเลยจ้ะ
แยกน้ำเนาะเดี๋ยวจดให้หนูหน่อยนะ
ไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ปลาร้าไหมพี่ปลาร้าจดให้หนูเลยเด้อ
นี่อันนี้เป็นยำกุ้งสดปลาร้านะ
ยกร้านกับกุ้งสดห้าร้อยแปดสิบบาทค่ะ วันนี้เปียแชร์ก็ไม่ได้งงมาก
ทำไมอ่ะ สู้ดอกเขาไม่ได้
โอ้โห อย่าหาพูดดอกแบบเสื้อน่ากลัวดอกหนูหนูควรออกจากกลุ่มได้ไหม
ทำไมอ่ะ
หนูกลัวโดน
ตอนนี้มีแล้ว
โดนบิด
ซื้อแค่อย่างเดียว โอนก็ได้ เป็นของหนูเท่าไหร่หนูจะได้โอน
แล้วมึงนะคะ
นี่นี่เป็นยำกุ้งสดนะนี่
ของตัวเองยำอะไรนะเล็บมือนางครับแปดสิบบาท
ชุดนี้เท่าไหร่นะหนูแปดสิบบาทใช่ไหม
อันนี้แปดสิบบาท
โอ้โหจุกๆเลยนะครับแปดสิบบาทนะยำกุ้งสดน้ำปลาร้านะ
ฟอง
จกกียกร้านมาอีกแล้วนี่
มีมีลูกค้ามาจากสิงคโปร์ด้วยนะเมื่อกี้
ถามจริง
อันนี้เรื่องจริง
แสดงเขากลับมา
อืม
เอฟ ซี หนูมีทุกประเทศนั่นแหละตอนเนี้ย เหมือนนั้นไลฟ์สดก็มาจากฮ่องกง จากไหนนะหลายประเทศเนาะ
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาก็มานะ
เยอรมนี
เอออังกฤษก็มีนะ เอฟ ซี ของจกกีตอนนี้นะครับ
แคนโบเดีย
เนาะวันที่เราไลฟ์สดนะ
เมียนมา
อืมมีหมดนะ เอฟ ซีจากจกกีนะ
มีหมด
เดี๋ยวแบตหมดอีก รีบโอนไข่แมงดาไข่
ไข่แมงดาไข่ปลาใช่ ไข่ปู
แล้วนี้ เอฟ ซี มาจากไหนนะ
ได้ได้จ้ะ
ไม่วันนี้ เอฟ ซี มาจากไหนที่มากินอ่ะ
สิงคโปร์
สิงคโปร์นะมาอุดหนุนนะ นี่ เอฟ ซี จากสิงคโปร์มาเลยวันนี้ จกกีโกอินเตอร์ไปแล้วนะตอนนี้นะ นี่
เพราะว่าแชทเฟซบุ๊กมันมีเจกีตอบกับมาไลน์ add ไม่ได้
ได้ไหม
add ไม่ได้
หรอ เบอร์ดิ
อ่าเบอร์
เบอร์ในเพจมีอยู่นะ
เบอร์โทรไปก็ไม่ค่อยรับครับอย่าไป
จริง
ไม่ว่างละเอาคนทำงาน
บางทีบางทีจะกินต้องแบบว่าโทร
คน คนรับสายคือหนูเอง
บางบางทีโทรบ่าย เดี๋ยว โทรบ่ายโมงเพราะว่าถ้าโทรหลังจากบ่ายสามแล้วเดี๋ยวไม่ไม่รับสายแล้ว
โทรไปก็ไม่รับจกกี เบอร์โทรแจกทำไมก็ไม่รู้
มันเป็นร้านยำลึกลับไง
เปลี่ยนที่ใหม่แล้วก็ลึกลับกว่าเดิม
หอยแครงนะ
อันนี้แกงหอยแครงเพิ่ม
แกะหอยแครงเพิ่มหน่อยเนาะ
วันนี้เจ๊กีเตรียมของไม่ทันจริงๆนะ
สั่งหรือยังครับ
เจ๊กีมัวเจ๊กีมัวประชุม
จดได้เลยนะครับ
ขนาดปูก็ยังไม่ตัดไว้เลย ดีวันนี้ปูไม่มีโคนถ้าปูมีโคนต้องตัดไว้นะคะ
นี่ วันนี้ปูสดมากนะ
ปูสดยิ่งแนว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 
เอาย้ายไปย้ายมาพี่หนุ่มก็ตาม เพิ่มหอยแครงหน่อย
เนี่ยให้น้องเพิ่ม
ไปข้างหลังเลยครับ
อืม หวานนิดนึง
เดี๋ยวต่อด้วยปูม้าหอยแครงนะ
ปลาร้าแน่ๆเลย
ปลาร้าแน่ๆเลยเดี๋ยวมาปิดท้ายที่เมนูนี้นะครับ
จ่ายตังค์แล้วสบายใจ
<laughs>
แบตจะหมด <laughs> ลูกค้ามาอีกแล้วนะไหลกันมาตึมๆนะวันนี้นะ ปลาร้าปลาช้าแตกนะทีเด็ดของร้านเลยนะครับ
ลูกค้าลดหวานไปนิดนึงก็จะเพิ่มเค็ม
อ๋อ นี่นะดูเจกีทำก็เอาไปขายได้นะ
หนูยังไม่ใส่มะนาวใช่ไหม
เจกีบอกสูตรไปในตัวนะ
เมื่อกี้หนูยังไม่ใส่มะนาวเนาะ
<laughs> ใช่
สูตรตัวเองยังไม่เป๊ะเลยไปบอกคนอื่นเขา
อ๋อ ก็อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ไง เออ <laughs> อะไร
ระวังนะลูก มาล่วงเหรอ
แสดงกันนะล่วง
เอาอัน
มาด้านนี้เลยครับ
เดี๋ยวมาเอา
ตัวเองหนูหนูแซลมอนแซลมอนหมดแล้วนะลูก อืมหนูเอาเปลี่ยนเป็นอะไรไหม
เอา
เดี๋ยวเอาแค่นี้
ยำยกร้านเอาแค่สามร้อยได้ไหม
หนูหนูจะใส่กระปิดกระปอยเหรอ
ใช่
อ่ายาวสามร้อย
หนูหนูอยากกินอะไรหนูหนูเขียนบวกบวกให้พี่เลยก็ได้ หรือหรือจะเอากล่องเล็ก เดี๋ยวเจ๊ทำให้โอเค โอเคโอเค
เอาเป็นยกร้านสามร้อยของเด็กๆ น้องอยากกินจัดให้น้องไป
ลดอะไรใช่ไหม
<laughs> อ๋อแม่แรงตก
อืม หนูใส่กล่องให้พี่เขาก่อน
นี่นะอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะต้องร้านนี้นะครับ
วันนี้เพื่อนๆหนูไม่มาสักร้านเลยงง
<laughs> โดนทิ้ง
เออ
หลอกเจ๊กีนะ ยำปูม้าตัวใหญ่ๆ
ปูม้าไซส์ใหญ่กิโลเกือบสามร้อยนะวันนี้สองร้อยเก้าสิบ ถ้าเห็นใส่ตัวเดียวไม่ต้องแปลกใจนะแปดตัวโลเจ็ดตัวโลอย่างเงี้ย
เพราะปูมันตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่ครับกล่องเลยนะวันนี้นะ อืม โอ้โห
วันนี้ไม่ได้ตัดมาปกติตัดจะล้างมาด้วย ยังไม่เท่าไหร่ก็ลกแล้ว ร้านหนู
กุ้งสด ใช่ไหมต่อไป
ใช่
นี่เดี๋ยวดูแบบราดไปเลยนี่ ไม่รู้เขาจะโยกกล่องทำไม <laughs> นิ่งๆนิ่งๆเออนิ่งๆนิ่งๆ
แล้วเราหอยแครงเติม
อืม
อืม
อืมนี่นะ
หนูเอาหอยแครงเติมกล่องนี้เลยนะ
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะ น้องบิ๊กขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะ บ๊ายบาย วันนี้ไม่ค่อยได้คุยนะ
บ๊ายบาย
ยุ่งนะครับ